ใน อี พี นี้นะเราจะพาทุกคนมายังร้านที่รวมสองอย่างเข้าด้วยกันเป็นร้านบุฟเฟ่ที่มีตลาดปลานะครับอยู่ในที่เดียวกันเลย
นี่เขามีกุ้งมังกรโอ้ดูดิใหญ่มาก
มีปลาหมึกตัวเท่าแขนอืม
แซลมอนอย่างเดียวก็ได้
แซลมอนอย่างเดียวเพลินแล้วราคานี้
อร่อยอ่ะ
เยอะมากไข่นัวมาก
อร่อยวะนี่ดูดิกุ้งแบบตัวกำลังดีขนาดแบบนี้แหละที่ไอแบงค์ไดอารี่ชอบกิน
ตัวใหญ่เท่านี้เลยคนดูปูปูสดหวานจวบเจี๊ยบมากโอ้มังกรมังกรทำแบบนี้ไม่ได้มังกรแล้วร้านอื่นเขาจะอยู่ยังไงสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับเราเชื่อนะครับว่าหลายๆคนนะที่ดูช่องเรานะจะต้องเป็นแฟนร้านบุฟเฟ่นะฮะหรือไม่ก็เป็นแฟนนะครับตลาดปลาต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าต่างประเทศนะใน อี พี นี้นะเราจะพาทุกคนมายังร้านที่รวมสองอย่างนี้เข้าด้วยกันเลยนะครับเป็นร้านบุฟเฟ่ที่มีตลาดปลานะครับอยู่ในที่เดียวกันเลยเออ้
โอ นี่คือสามารถเดินเลือกเดินดูเดินชมมองได้เลยว่าสดจริงหรือสดไม่จริงใช่ไหม
ใช่คือซีฟู้ดมีแบบเป็นๆให้เราเลือกแบบเหมือนเวลาเราไปเดินตลาดปลาเลยและที่สำคัญนะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาและที่สำคัญราคาแค่
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
โหราคาจับต้องได้ขนาดนี้ต้องไปดูแล้วว่าคุณภาพเนี่ยสมกับราคาไหม
ใช่ครับจริงๆร้านนี้นะครับมันมีหลายสาขามากๆนะครับแต่สาขาที่พวกเราเลือกมานะครับเป็นสาขาที่เขาว่ากันว่านะครับการบริการอาหารซีฟู้ดนะครับสดตรงปกนะครับตอนนี้อยู่หน้าร้านแล้วไปเข้าไปกัน
อืม ไปค่ะเดินไปร้านกันนะคะสาขาที่ไอ้กับแบงค์มานะคะเป็นสาขาราชบูรณะนะร้านนี้ชื่อร้านว่ามังกรซีฟู้ดนะไอ้คิดว่าสายบุฟเฟ่ต์หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักแหละวันนี้เราก็จะมาลองหน่อย
ใช่ร้านนี้นะที่จอดรถกว้างขวางมากๆแล้วก็ร้านใหญ่มากๆแนะนำว่ามาช่วงกลางวันแบบพวกเรานะร้านเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงเลยเรามาประมาณนี้ประมาณสองโมงกว่านะครับคนยังไม่ค่อยเยอะมากไปเข้าไปดูกัน
อืม เออ ใช่ ใช่ ไปค่ะ
มาครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะว่าร้านนี้เขาจะเป็นบุฟเฟ่รวมกับตลาดปลาเลยเพราะว่า feeling เนี่ยมันจะเหมือนเวลาเราไปเดินช้อปปิ้งในร้านตลาดปลาที่อยู่ในที่ต่างๆว่าจะเป็นพัทยาหรือที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะมีกระบะให้เราเลือกแล้วเอาไปทำอาหารกินใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นบ่อที่เป็นแบบเลี้ยงแบบสดๆยังไม่ตายด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันคือร้านนี้นะฮะจะมีทั้งแบบ outdoor แล้วก็ indoor นะตัวอาหารเนี่ยเขาจะไว้ในห้องแอร์นะเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบดูค่อนข้างสดแล้วก็ปลอดภัยกับเรื่องแมลงวันอะไรอย่างงี้ด้วยไปเข้าไปดูกันทุกคนเข้ามานี่ก็คือแบบยังไม่ได้นั่งโต๊ะนะแต่เดี๋ยวเราเลือกกันอีกทีว่าจะนั่ง outdoor หรือ indoor เพราะว่าราคามันจะไม่เท่ากันต่างกันประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคือด้านในเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบลายบุฟเฟ่ใหญ่มากๆแล้วก็เป็นกระบะกระบะให้เราตักเหมือนเราอยู่ตลาดปลาเลยนะฮะเนี่ยมีกุ้งก้ามกรามแบบเป็นๆเหมือนเราแบบว่าไปตลาดแล้วก็อยากตักมาเลือกกินได้เลยนะเนี่ยดูดินี่ฝั่งนี้นะเป็นกุ้งหมดเลยเห็นไหมอยากคีบไปกี่ตัวเอาไปน็อกน้ำแข็งกินได้เลยมีปูทะเลทุกคน ราคา ห้าร้อย บาท มีปูทะเลแบบเป็นๆน่ะ มีวิธีบอกหมดเลย เอาไปน็อกน้ำแข็งทำยังไงอะไรยังไงนะ อันนี้เป็นตระกูลปูหมดเลย มีกั้งกระดาน มีปูประเภทต่างๆนะ ทั้งปูทะเล ปูม้านะครับ อันนี้เป็นไหมอ๋อมีทั้งแบบยังไม่ตายแล้วก็แบบตายแล้ว เผื่อใครแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่กล้าทำเองตอนที่มันยังไม่ตายเนาะนะดูนี่ เหมือนตลาดอะไรที่เราเคยพาทุกคนไปอ่ะ
พัทยา
ตลาดพัทยาตรงลานโพอ่ะ แบบ feel แบบประมาณนั้นเลย มีปลาหมึก ปลาหมึกตัวเท่าแขน ปลาหมึกตัวเท่านี้เลยนะ ฝั่งนี้เป็นตระกูลหอยนะฮะ มีหอยนางรม หอยตลับนะฮะ แล้วก็หอยแมงภู่ แล้วก็มีแมงดาเป็นตัวตัวด้วย มาฝั่งนี้ให้แม่เล่าให้ฟังบ้าง
มาค่ะแล้วตรงโซนของไอ้นะคะตรงนี้นะคะเป็นปูม้าปูม้านี่คือตัวใหญ่มากนะทุกคนดูนะสังเกตตัวเท่าฝ่ามือไอซ์เลยนะคะแล้วก็เดินตรงมาตรงนี้ก็มีกุ้งนะคะกุ้งที่เขาน็อกให้แล้วนะเหมือนที่แบงค์บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าใครนะคะไม่อยากน็อกกุ้งเองตรงนี้เขามีกุ้งน็อกให้แล้วแล้วก็เป็นกุ้งนะคะที่ลวกให้แล้วนะคะแล้วก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นปูม้านะคะแกะแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มของเขาค่ะน้ำจิ้มของเขาก็จะมีสองสีนะคะทั้งสีโทนแดงแล้วก็สีเขียวนะคะก็จะเป็นหอยหอยหมากนะคะแล้วก็หอยแครงนะคะหอยแครงหรือหอยครางสักอย่างใหญ่ใหญ่มากนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกุ้งขาวกุ้งลายเสือกุ้งต่างๆและนี่นะคะทุกคนมีอันนี้ด้วยค่ะปูไข่ดองซีอิ๊วแล้วก็จะเป็นแซลมอนปูอัดเธอปลาตัวเบ้อเร่อขนาดนี้เอาไปทำอะไร
ตัวใหญ่มาก <laughs> ก็เขามีให้เลือกเยอะมากไง เหมือนตลาดปลา
ใช่เออเหมือนจริงๆอันนี้ก็จะเป็นโซนผักแล้วแล้วมาโซนนี้นะโซนนี้ใครที่เป็นสายของดองของสดนะคะชอบกินอะไรที่มันแบบคักๆนะคะนี่หอยนางรมตัวเบ้อเร่อนะคะแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วปูดองซีอิ๊วแซลมอนดองซีอิ๊วกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็เขามีส้มตำเฮ้ยตำปูม้าดูดิพริกแบบอืมน่าทานมากอ่ะอันนี้ก็เป็นโซน cooking ของเขาแล้วมีสปาเกตตี้นะคะมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะมีปูม้าผัดผงกะหรี่มีข้าวผัดโอ้โหถ้าพูดวันนี้สามสิบนาทีคงไม่หมดเล่าคงไม่หมดเพราะว่ามีเยอะมากเดี๋ยวขอตักก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังบนโต๊ะว่ามีอะไรอีกบ้าง
อย่างที่ผมเล่าไปนะราคาแค่ประมาณห้าร้อยบาทเนี่ยได้กินเยอะขนาดนั้นเป็นอาหารทะเลแบบไม่อั้นไม่พอนะฮะเมนูปรุงสุกแบบอุ่นร้อนก็มีนะมีเนี่ยแกงเขียวหวานขนมจีนสปาเกตตี้แล้วก็มีต้มยำกุ้งแล้วก็มีพวกของย่างของทอดต่างๆนะมีไส้กรอกมีผักย่างมีอะไรที่เป็นอุ่นร้อนก็มีฝั่งนี้ขนมหวานอีกเพียบขนมหวานคือเยอะมากกล้วยบวชชีข้าวเหนียวทุเรียนลอดช่องวัดเจดขนมหวานจัดเต็มมากและราคานี้นะฮะถ้าเกิดจะเอาแบบรวมเครื่องดื่มไม่อั้นนะบวกแค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะก็จะกินแบบเนี้ยได้หมดเลยครบทุกอย่างครบแล้วไปเดี๋ยวเราเริ่มตักกันดีกว่าไป
และถ้าใครนะคะอยากเติมกุ้งมังกรอยากทานกุ้งมังกรนะคะนี่เขามีกุ้งมังกรให้เราด้วยนะคะขีดละหนึ่งร้อยบาทนะคะไอ้ถามมาให้แล้วว่าเขาเนี่ยส่วนมากตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะมีกี่ขีดเขาจะมีเริ่มตั้งแต่เจ็ดขีดนะคะถึงหนึ่งโลกว่าหนึ่งโลครึ่งขึ้นไปเลยนะคะก็ราคาตามนี้เลยนะคะขีดละร้อยโอ้โหดูดิใหญ่มาก
นี่ดู นี่นี่มือผมนะอันนี้กุ้งมังกร
แบงค์อ่ะของไอ
ดูดิประมาณเจ็ดขีดแปดขีดนะก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะฮะก็เพิ่มไปเผื่อใครแบบห้าร้อยแล้วไม่หนำใจอยากกินแบบกุ้งมังกรก็มีขายด้วยซึ่งร้านนี้เราเคยไปถ่ายที่ร้านที่อยู่สาขาตรงแม่มังกรมาแล้วซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแบบพรีเมียมกว่านี้แต่ร้านนี้จะเป็นราคาแบบจับต้องได้จริงๆเพราะฉะนั้นไอตัวกุ้งมังกรเนี่ยเขามีแต่ว่าไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะ
ใช่ อืม ใช่ นี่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 เมื่อกี้เห็นอันนี้นะนี่หอยเชลล์ก็น่าทานมากแต่สำหรับไอที่ถูกจิตถูกใจอยากทดลองก็คือมาเดินมาเดินมา น้ำจิ้มน่าทานมากน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวน้ำจิ้มมังกรคือแบบเฉพาะสูตรของเขาเลยนะคะแล้วก็น้ำจิ้มนัวน้ำจิ้มเผ็ดหวานเดี๋ยวจะตักไปลองทุกน้ำจิ้มเลย มาค่ะพิกัดแรกของเราน่าจะเป็นกุ้งแหละเพราะกุ้งเนี่ยมันมันถูกจริตกับเรามากนี่กุ้งตรงนี้นะคะเพราะมีที่น็อกน้ำแข็งให้เลยนะคะเราก็เอากุ้งแช่ไปก่อน
เป็นไหมแม่
กุ้งเป็นสิเนี่ยแล้วกุ้งแบบไซส์กำลังดีด้วยนะไซส์กำลังทานได้หลายๆตัวไซส์แบบไม่ตัดกำลังแล้วก็ไม่เล็กเกินไปเอากุ้งสักสี่ตัวก่อนไหมพ่อ
จ้ะ
มาค่ะในห้องแอร์ที่บอกไปนะคะก็จะเพิ่มแค่หนึ่งร้อยใช่ไหมเราก็จะมีแซลมอนด้วยแซลมอนเนี่ยมีหลากหลายมากเลยว่าจะเป็นแซลมอนซาซิมิแซลมอนดองซีอิ๊วนะคะยำแซลมอนแซลมอน toast หูเยอะมากนะคะแล้วเขาก็จะวางไว้ให้เราอย่างนี้ตลอดเลยนะคะเราก็สามารถเดินมาหยิบแล้วก็เอาไปได้เลยเดินมาตักแล้วก็เอาไปได้เลยค่ะในห้องแอร์นี้นะคะแต่เราอะให้พี่เขาจัดจานมาประมาณห้าจานให้เรียงให้สวยๆเพื่อให้คนดูได้ดูแล้วเราก็ชอบทานด้วยเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะ มาค่ะทุกคนอาหารบนโต๊ะครบแล้วนะคะรอบนี้นะคะเราก็สั่งแบบนั่งข้างในนะคะแต่ว่าข้างในเนี่ยเสียงเพลงดังนิดนึง
อืม
เราก็เลยขอขยับออกมานั่งข้างนอกเผื่อคนดูเนี่ยจะได้แบบว่าไม่โดนหูเออ
ได้ยินเสียงชัดๆใช่จะได้ยินเสียงพวกเราชัดๆนะฮะคือร้านเนี้ยข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่ได้คิดตังค์เพิ่มราคาจะอยู่ที่
ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะเน็ตก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนิดๆนะฮะซึ่งผมแนะนำว่านั่งข้างนอกก็ได้ถ้าในวันที่อากาศแบบดีๆประมาณวันนี้นะ
ค่ะ ใช่ถ้าเราไม่ได้เน้นทานแซลมอนนะคะเราก็นั่งข้างนอกก็ได้
แต่ถ้าเกิดเน้นทานแซลมอนนี่มีแซลมอนซาซิมินะฮะให้กินแบบไม่อั้นคือเมนูเนี่ยเยอะมากๆเราเลือกมาเฉพาะเมนูที่เราอยากกินนะเหมือนกับทุกๆครั้งที่เราไปถ่ายทุกร้านนะ
ค่ะ ใช่
ก็จะมีปูนะฮะกุ้งนะฮะแล้วก็กุ้งมังกรเนี่ยสั่งแบบแปดขีดมานะฮะซึ่งตัวนี้แปดขีดก็ประมาณแปดร้อยนะฮะแล้วก็มีกุ้งก้ามกรามแล้วก็มีกุ้งลายเสือนะโหแบบห้าร้อยได้กุ้งลายเสือนี่ผมว่าดีมากเลยนะโลนึงมันแพงมากนะกุ้งลายเสือนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ของที่เราทานรอบนี้นะคะก็หน้าตาเดิมๆเหมือนทุกรอบที่เราเคยทานเลยนะคะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมนะคะแซลมอนกันเลยแซลมอนเนี่ยนะคะไอซ์สั่งมาเป็น
เออ
สี่ถึงห้า portion นะไอซ์บอกเขาว่าขอสักห้าขอแบบอยากอยากให้มันเต็มจานอันเนี้ยเวลาถ่ายออกมาให้คนดูจะได้สวยๆนะคะหรือถ้าใครเนี่ยมาช่วงตอนกลางวันแล้วถ้าพี่เขาคนยังไม่เยอะเนี่ยสามารถให้เขาเรียงแบบนี้เพื่อถ่ายรูปได้นะ
เออ อ่ะลองชิมกันกินของ ที่ยังไม่ปรุงก่อน
อืมอร่อยนะ
อืม
เกรดอยู่ในระดับที่แบบว่าทานแล้วอร่อยเลย
โอ้แซลมอนโอเคอืม
แซลมอนอย่างเดียวก็ได้
กินแซลมอนอย่างเดียวก็เพลินแล้วราคานี้มีแซลมอนดองซีอิ๊วนะฮะ อืมอร่อยคู่ โอ้ดีทั้งคู่เลยอ่ะ
อืม
อร่อยปะ
อร่อยอ่ะ
เนาะ แซลมอนแบบเป็นแบบซาซิมิเกรดดีเลยอ่ะทุกคนหั่นมาไม่หนาเกินไม่บางเกินนะ
แล้วประเด็นคือวาซาบิเขาอ่ะดันขึ้นง่ายด้วยทุกคน
วาซาบิดีนะ
ขอชิมแซลมอนดองซีอิ๊วเหมือนที่พ่อแบงค์ชิมบ้างพ่อดูดิ
แต่มีข้อสังเกตนะทุกคนถ้าเกิดว่าเรานั่งข้างนอกเนี่ยมันจะมีแมลงวันมากวนนิดนึงนะเพราะมันเป็นอาหารทะเลนะมันก็จะสามารถเจอกับปัญหาแมลงวันได้แนะนำว่าดีที่สุดควรนั่งข้างในนะแต่วันนี้เรารีบกินรีบไปเราก็เลยคิดว่าถ้าเรื่องเสียงอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงชัดๆดีกว่ามา
อืม ค่ะ ไม่ใช่หรอกข้างในอ่ะคนเยอะเกรงใจเขา
ใช่เพราะเราสองคนพูดเสียงดังด้วยนะทุกคน <laughs> ไปต่อกันนะฮะอันนี้คือกุ้งมังกรนะฮะเป็นกุ้งมังกรย่างเนยโหแบบตัวใหญ่มากเดี๋ยวดูซิว่าสดไหมอันนี้คือเราไปเลือกมาจากที่เขามีอยู่แล้วตรงนั้นเลยนะดูซิว่าเป็นยังไง
โอ้โห โหดูดิคือแบบว่าเนื้อเป็นชิ้นเป็นตอนเป็นอันๆเลยนะไม่รู้สึกยุ่ยเลยดูดิโอ้โหคือแผงเนี้ยอิ่มแล้วค่ะกินต่อลำบากอ่ะเนี่ย
แนะนำว่าตัวเล็กกว่านี้ดีกว่า
โหเนี่ยของจริงไม่ต้องพูดเยอะคือจิ้มแล้วงัดออกมาทั้งแผงเลยนี่คือสดจริงนะคะไอ้ขอชิมน้ำค่ะแบงค์สั่งเป็นอะไรนะคะ
เป็นย่างเนย
เออขอชิมน้ำหน่อย
เขามีให้เลือกหลายอย่างนะเขาจะมีขึ้นในป้ายบอกอยู่นะว่า
เนยช
ย่างแบบไหนี
สซาซิมิ
จิ้มโชยุดีกว่า
หอมจัง
ไปจ้ะ
กลิ่นเนยนะคะไม่แย่งกลิ่นอาหารเลย
อืมอร่อยมาก
รู้ได้เลยถึงความสดถึงความแบบไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยอ่ะคือกลิ่นเนยดีมากคือเขาไม่ได้ใช้เนยเยอะถมเนยจนเรารู้สึกว่าเลี่ยนอันนี้ติ๊กถูกค่ะ
เขามีนี่ฮะปูม้าไข่นะฮะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดน่าจะเป็นยำปูม้าไข่ดูดิลองชิมดูนะฮะ
อ๋อ ไม่เอาไม่ยอมไม่ยอม
อืมดองดีมาก
นี่อันอันนี้ปูม้าไข่ดองโอ้โห ไม่ยอมแบงค์ดิแล้วเมื่อกี้แบงค์กินแบบไม่ปรึกษาเลย
เออ
กำลังไปคุยกับพี่พนักงานอยู่
โอ้บ้าบอเยอะมาก
เพราะฉะนั้นฉันรักเธอมากฉันให้เธอกินตรงที่ไข่น้อยที่สุด
เอา
นี่ซิปอ่ะ
จัดไป ไข่นัวมาก
อร่อยว่ะไข่อร่อยว่ะชอบกินไข่มากและน้ำจิ้มของเขานะคะมีสี่แบบนะคะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติเลยเนาะสีเขียวนะคะแล้วก็น้ำจิ้มนะคะแม่มังกรนะคะแล้วก็น้ำจิ้มนัวนะคะแล้วก็น้ำจิ้มเผ็ดหวานเผ็ดหวานได้จากสีแดง
คือจริงๆอ่ะร้านนี้นะครับก็จะมีทั้งแบบเตาย่างให้เราสามารถย่างได้ซึ่งเมื่อกี้เราก็ย่างไปแล้วแล้วให้พี่เขาเก็บเตาไปแล้วนะย่างกุ้งก้ามกรามมาที่มันเราไปน็อกน้ำแข็งเนี่ยย่างเสร็จเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็ทีนี้เราก็เลยให้เขาเก็บเตาไปแล้วตอนนี้จะเหลือแค่หม้อนึ่งหม้อนึ่งเนี่ยเพิ่มอีกแค่เก้าสิบเก้าบาทเราก็จะสามารถแบบนั่งนึ่งแบบชิลๆแบบนี้ไปได้อันนี้ผมก็
เออ ใช่ ค่ะ เพลินมาก
ไปตักปูมาแล้วก็ปูมานึ่งนี่ตอนนี้ได้ปูทะเลมาแล้วตัวเดียวนี้เลยทุกคนดูปูอุ่นๆเลยโอ้
ขอเรียนแจ้งเหมือนเดิมว่าเราเนี่ย walk in เข้ามา
จ้ะ
มามาพร้อมกับทุกคนที่มาทานแล้วทุกคนมาทานทุกคนจะเห็นเลยว่า walk in เข้ามาแล้วปู
ไม่มีโทรมาก่อนด้วยนะ
ไม่ไม่มีแล้วปูเนี่ยก็ขนาดเท่ากับทุกๆคนที่เขาตักพร้อมกันเห็นกันหมดเห็นกันด้วยตาเนื้อ
ใช่ไปจับมาแบบว่ามันกำลังดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่เราก็เลยแบบสงสารเอาไปน็อกน้ำแข็งก่อนยังไม่เอามานึ่งทีเดียวนะ
เอออันนี้ก็เป็นกุ้งกุ้งที่แบงค์เนี่ยย่างโอ้โห
เป็นไงพอย่างกุ้งไง
บังเอิญค่ะนี่พ่อย่างกุ้งถูกใจแม่มากโอ้โห คุณแม่ค่ะ เฮ้ย แบงค์ใช้ได้ว่ะ เราไม่ทำ YouTube แล้วแบงค์เราสรุปว่าเราไปเปิดร้านอาหารซีฟู้ดแล้วก็
ใช่
กุ้งอย่างเดียว
ใช่คนดูจะไปกินไหม
ไปแข่งกับฟาร์มกุ้งทองเขาหน่อย
เฮ้ยปูเขาก็จะรัดมาอย่างดีนะเพราะว่าตอนผมอะตักขึ้นมาจากบ่อมันอะผมอะ
เจ็บจี๊ด
กลัวมากเลยกลัวมันหนีบเพราะว่ามันยังแบบกล้ามมันยังดิ้นอยู่เลยอะ
เดี๋ยวจะชิมน้ำจิ้มของแม่มังกร เดี๋ยวระหว่างที่แบงค์แกะปูนะ เดี๋ยวไอจะชิม อันนี้กุ้งนะคะ นี่ดูดิ กุ้งแบบตัวกำลังดีขนาดแบบนี้แหละที่ icebank diary ชอบกิน
ไม่ต้องกินตัวใหญ่มากฮะ
ใช่แล้วไม่ได้กินตัวใหญ่อ่ะ อืม
เป็นไงจ๊ะ
อืมกุ้งหวานมาก
ก็มันเป็นๆน่ะพ่อหยิบขึ้นมากับมือตัวที่มันดูแข็งแรงที่สุดเลยนี่ทุกคนผมแกะได้แล้วกล้ามปูเบลเลอร์เลยดูกล้ามกล้ามอย่างเดียวเนี่ย
กล้ามใหญ่มาก
เดี๋ยวมาแกะดูนะว่าเนื้อข้างในจะเป็นอย่างไรโอ้นี่เนื้อออกมาเลย
เฮ้ย
โอ้โหบ้าบอปูสดมากหวานจวบเจี๊ยบมาก
สดทุกคน
นี่เมื่อกี้นั่งแกะอยู่นานมากบ้าแล้วโอ้โห เนื้อออกมาเป็นชิ้นเลยทุกคนเฉพาะกล้ามนี่ก็กี่บาทแล้วเนี่ยไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันไปครับ เนื้อหวานมาก
กินหัวต่อหัวกุ้ง
โอ้นึ่งดีอย่างนี้เนี่ยคือร้านนี้จุดแข็งผมว่าเป็นเรื่องเขามีหม้อนึ่งกับหม้อต้มให้เราเลือกเพราะว่าของซีฟู้ดบางอย่างอ่ะผมว่ามันต้องนึ่งหรือไม่มันก็ต้องลวกอย่างหอยแครงอย่างเงี้ยต้องลวก
ให้เลือก อ่ะ อืม
หอยหมากอย่างเงี้ยต้องลวกเนาะพอเอาไปย่างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนมันสุกก็จริงแต่ว่ามันจะแห้งเห็นปะเนี่ยมันจะดูแห้งนิดนึงอันนี้เราไปย่างมานะเมื่อกี้แอบย่างมาอยู่จิ้มเลย
อันนี้น้ำจิ้มนัวตรงแบงค์อ่ะ
รส
อุ้ย หอยหวานหอยหมากนี้ไม่เหนียวเลย
ว่าย่างไงฮะ
เก่งมาก พ่อย่างเก่งมาก
ว้ายดำปีเลย
ขอขอไปในความที่มือแบบจิตแบบที่เท่าวิธานหน่อยนะคะ
คือผมอ่ะมีความรู้สึกว่าถ้ามาร้านนี้นะไม่ต้องสั่งกุ้งมังกรก็ได้สามารถกินแค่กุ้งที่เขามีให้แล้วก็ปูม้าแล้วก็ปูทะเลแบบเป็นๆนะแนะนำว่าให้กินแค่ประมาณนี้คุ้มนะทุกคน
อืม ใช่เรากินพวกแบบของสดอ่ะให้อิ่มก่อนเลยพออิ่มเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยไปต่อของที่เขาปรุงสุกอ่ะเพื่อให้มันอยู่ท้องหน่อยให้มันหนักท้องหน่อยอะไรอย่างงี้นะอันนี้ถ้าเป็นแบบเป็นสูตรไอแบงค์นะไอทำแบบนั้นกัน
อืม ได้นี่ อันนี้เป็นปูม้านะฮะปูม้านี่ก็คือไซส์ประมาณนี้แต่ว่าปูม้าเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นปูม้าไข่นะถ้าเป็นแบบนึ่งอย่างเงี้ยนะแต่ดูจากการที่รัดมาก็น่าจะสดอยู่นะไปลองดูก่อนว่าสดหรือเปล่า
ระวังนะคะดีดเข้าหน้าเข้าตาไปเสียโฉม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเกาหลี แกะตะปิ้งมันออกปุ๊บเลาะดูเลยว่าข้างในสดไหม
โอ้โหฟลุป
เสียงอย่างนี้สดแน่นอนหักให้ดู โอ้โห ฟังเสียงให้ดูสิเป็นไง
ตัวอันเลย
โอ้เนื้อเป็นชิ้นเป็นอันมากเวอร์ดู โอ้ โหเนื้อเยอะมาก ไงฮะ
ไม่ต้องจุ่มเลย
จริงเหรอกินเปล่าๆได้เลยเหรอ
ไม่จุ่ม
มันสดขนาดนั้นเหรอ
อืม
ขอจิ้มหน่อยแล้วกัน
แม่เชื่อไอ้ว่าไม่ต้องจิ้ม
อืมเนื้อดีว่ะเนื้อแบบชิ้นไม่นานเลยว่ะ
เราไอ้นะไม่จิ้มไอ้ถ้าน้ำจิ้มน้อยอยู่แล้ว
โอ้มังกรมังกรทำแบบนี้ไม่ได้มังกรแล้วร้านอื่นเขาจะอยู่ยังไง
ใช่มากกว่านี้ไอ้ไม่ได้จริง
ต่อที่กุ้งอันนี้เป็นกุ้งลายเสือนะ
อืม
เอาไปนึ่งมาเรียบร้อยนะครับหม้อนึ่งอยู่ข้างเราตรงนี้นะฮะ
ค่ะ <laughs>
แบบดีมากไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งรออย่างเดียวข้อดีของหม้อนึ่งนะไม่ต้องพลิกไม่ต้องย่างไม่ต้องปิ้ง
คือกุ้งเมื่อกี้มันอร่อยมากแล้วนะแบงค์
แต่อันนี้มันเป็นกุ้งทะเลไงแต่กุ้งเมื่อกี้ที่เรากินเป็นเป็นกุ้ง
อ่า โอเค
แม่น้ำไงจัดไปนะพัชริน
กุ้งโคตรแน่นเลย
เป็นไงฮะสดปะ
กุ้งปลอม
บ้ากุ้งจริงกุ้งนึ่งเป็นอย่างนี้แหละคือมันจะไม่แห้งอ่ะข้อดีเนื้อมันจะยังฟูอยู่ที่แกะให้แม่ไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้ขอลองชิมเองบ้างเนี่ยกินกุ้งอันนี้ดีนะทุกคน
เนื้อแน่นมากเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้เนื้อเนื้อแน่นเกิน
แนะนำว่ามันจะเป็นกุ้งอ่ะที่ลายเป็นแบบสีดำสลับขาวอ่ะ
อืม
แบบนะเขาจะเรียกกุ้งลายเสือนะซึ่งผมว่าไปตักแบบนี้มานึ่งแล้วแกะกินไปเรื่อยๆเพลิน
อร่อยมาก
อืมอร่อย อร่อยมาก แนะนำนะ กุ้งลายเสือนะตัวใหญ่มากนะดิ
ไม่เป็นไร
อย่างที่ผมเล่าไปนะว่ากุ้งเนี่ยเราสามารถเอามาแล้วก็ไปให้เขาเนี่ยทำเมนูเป็นเมนูร้อนได้นี่เราลองให้เขาไปทำมานะที่ผมตักมาจะเป็นกุ้งก้ามกรามเอามาทอดกระเทียมซึ่งกุ้งก้ามกรามเนี่ยทอดกระเทียมข้อดีคือเราเสียตังค์เพิ่มแต่ว่าเราจะไม่ต้องทำอะไรแล้วกินได้เลยนี่แกะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีกั้งด้วยซึ่งกั้งปกติแล้วร้านทั่วไปเนี่ยกั้งกระดานเขาก็จะให้เรามาย่างใช่ป่ะซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันเสียของ
โอ้ ทอดกัน ใช่ ย่างไม่เป็นอ่ะเราพวกเราเออ
มันเสียของเพราะปกติแล้วกั้งเนี่ยต้องเอามาทอดกระเทียมนะมันจะอร่อยมากลองชิมดิว่าเมนูที่ปรุงสุกเป็นยังไง อืมอร่อยว่ะอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
ที่บอกไปปรุงสุกเขานะคะก็จะมีพวกปลาทอดกระเทียมแล้วก็ปลาทอดราดน้ำปลาอะไรมีเยอะเลยนะคะนี่เราทานแบบตัวเป้งๆให้ทุกคนได้ดูก่อน
โอ้
นี่โชว์เป้งๆของไอ้
ตัวไม่เป็นไรไส้กรอกทอด
<laughs> ชอบกินไส้กรอกทอดอ่ะใครชอบกินไส้กรอกแดงบ้างคอมเมนต์มาบอกอ่ะ
จะบอกนะว่าไอซ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่กินบุฟเฟ่กับผมตลอดนะแต่ว่ากินไม่เคยคุ้มเลยทุกคนเพราะว่าไอซ์จะชอบกินอะไรแปลกๆที่เขาไม่เลือกกินกัน
ค่ะแบบ
ไส้กรอกทอดเกี๊ยวทอดงี้ตัวตัดกำลังเลยนี่ผมแกะกั้งกระดานให้ดูตัวไม่ได้ใหญ่มากนะอย่างที่บอกแหละมันเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะตัวใหญ่น่าจะทำราคาไม่ไหวกั้งกระดานโลนึงแพงมากแต่อันนี้นะได้ประมาณนี้โอเคละลองกินแบบเปล่าๆดูแบบไม่จิ้มเลยนะ อืมมันเพลินมาก
นี่ก็กรอบเพลินมากเหมือนกัน
อันนี้คือเมนูทั้งหมดที่เราถ่ายทุกคนดูเนี่ยเป็นเมนูที่ผมกับไอแนะนำว่าถ้าเกิดมาเนี่ยให้เลือกไปตักประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปตักของหวานกินกันดีกว่าไป
มาค่ะทุกคนจบโหมดคาวแล้วก็ไปโหมดหวานกันต่อของหวานนะคะเราจะมากินลอดช่องวัดเจดเพราะว่าหน้าตาดูแบบน่าอีทมากมีลอดช่องวัดเจดมีกล้วยบวชชีแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนว่าลอดช่องค่ะ ลอดช่องเท่านั้นตักไปให้พ่อแบงค์ด้วย
มาปิดท้ายนะฮะของหวานของผมกับไอซ์นะตักมาเป็นลอดช่องวัดเจดนะแล้วก็ของผมมีเป็นเค้กด้วยเป็น บราวนี่
add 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 เพิ่มเหรอ
add เพิ่ม add เพิ่มชอบกินบราวนี่มาลองชิมของเขาหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะระหว่างแม่ชิมเล่าให้ฟังเลยกันร้านนี้นะแนะนำว่าถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไป search ใน Google Map นะว่ามังกรซีฟู้ดนะจะมีหลายสาขามากๆมีทั้งเป็นแบบสาขาธรรมดาแบบนี้ที่ราคาเริ่มต้นประมาณห้าร้อยบาทนะฮะไปยันสาขาที่พรีเมียมอย่างแม่มังกรซีฟู้ดนะอันนั้นผมกับไอซ์ไปลองกินมาแล้วมีทุเรียนแล้วก็กุ้งมังกรรวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยแบบพรีเมียมสุดๆเลยทุกคน
อืม ใช่อุ้ยอร่อยมากว่ะลอดช่องวัดเจดคือแบบเอาจริงๆอากาศมันก็ร้อนนะช่วงนี้เนอะแล้วกินลอดช่องวัดเจดไปคือแบบอ๋อ ย
สดชื่นไหม
ดีเลยสดชื่น
สำหรับร้านนี้นะฮะร้านมังกรซีฟู้ดนะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะเที่ยงครึ่งถึงสี่ทุ่มแต่ถ้าเป็นวันธรรมดานะฮะเปิดตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่ทุ่มนะผมก็แนะนำนะว่าถ้าจะมาเนี่ยให้มาประมาณช่วงบ่ายนะตั้งแต่บ่ายโมงถึงประมาณเนี่ยสี่โมงเนี่ยยังพอมีที่นั่งโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องมารอคิวไม่ต้องมารอเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะแนะนำให้มาตอนกลางวันนะครับ
เออ ใช่ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจองสำรองที่นั่งไอ้ก็แนะนำว่าให้โทรมาจองนะเพราะว่าด้านนอกเนี่ยตรงเนี้ยตรงหลังไอ้กับตรงข้างหน้าไอ้อะเขาเขียนว่าสำรองที่นั่งค่อนข้างเยอะเลยค่ะเผื่อใครแบบอยากมากันเป็นแก๊งแบบสิบยี่สิบคนเลยอย่างเงี้ยก็สำรองไว้ก่อนก็ดีค่ะ
ครับ อี พี นี้นะหวังว่าทุกคนนะฮะจะได้ตามรอยไปกินร้านอร่อยๆแบบพวกเราแบบนี้นะฮะตามมาแล้วก็อย่าลืมกลับมาเล่าให้พวกเราฟังด้วยนะครับว่าโอเคไหมตรงปกไหมนะครับ
ใช่ค่ะใครมีร้านเด่นร้านดีแนะนำก็คอมเมนต์มาให้พวกเราอ่านได้เลยนะคะ
ครับไปแล้วครับเจอกัน อี พี หน้าจะพาไปกินร้านอร่อยร้านไหนและคุ้มแค่ไหนติดตามกด subscribe ไปด้วยครับไปละบ๊ายบาย ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย